หัวร้อนกันต่อเลยเป็นเรื่องของหนุ่มหัวร้อนอีกเช่นเดียวกันนะคะหนุ่มคนนี้ไปต่อยสองหนุ่มกลุ่ม แอล จี บี ที คิว จนหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยค่ะอ้างว่าโมโหที่เดินเข้าไปเตือนบอกให้ย้ายโต๊ะหน่อยแล้วไม่ฟังก็เลยซัดเขาให้นะคะนี่เหตุการณ์นี้เนี่ย
อานี่ค่ะ ค่ะ
เราเราเราได้รายงานไปแล้วก่อนหน้านี้นะ
ใช่เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้มีความคืบหน้าก็คือมีการนัดมาเคลียร์กันไงอันนี้ย้อนไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะคะก็คือหนุ่มหัวร้อนสาวหมัดต่อยนายสรุตแล้วก็นายหมูซึ่งเป็นบุรุษพยาบาล หงายหลังตกเก้าอี้ไปค่ะภายในร้านอาหารย่านสถานบันเทิงชื่อดังในสกลนครทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วก็มีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองสกลเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาค่ะคราวนี้ระหว่างรอเข้าพบตำรวจมีการปะทะคารมกันเล็กน้อยนะคะเนื่องว่าญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่พอใจบอกว่าผู้ก่อเหตุทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า นายโจผู้ก่อเหตุยอมรับผิดที่ใช้ความรุนแรงชี้แจงว่ากลุ่มเพื่อนของตนเองทะเลาะกันก็เลยเข้าไปเตือนกลุ่มผู้เสียหายบอกให้ย้ายโต๊ะได้ไหมเพราะกลัวจะโดนลูกหลงแต่ผู้เสียหายไม่ยอมย้ายก็เลยโมโหแล้วก็สาวหมัดใส่อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็เอาขวดเหล้าไปอีก พูดเขา แล้วผมก็บอกว่าแล้วผมก็เดินไปหาผมบอกว่า เตียเองครับผมก็บอกว่ามานั่งใกล้ผมระวังมีเรื่องนะครับผมบอก พี่เขาว่าไม่หรอทำไมล่ะจะนั่งนี่กูจะกูกินหมดแล้วกูจะกลับแล้วครับมานี้ครับ
เราก็เลย
แล้วผมก็เดินออกไปดูบุหรี่ แล้วผมก็กลับมาต่อยเขาแล้ว
ยอมรับผิดไหมตรงนี้
ก็ผิดอยู่แล้วครับ
อยากจะขอโทษฝั่งผู้เสียหายไหมคะ
ก็ต้องขอโทษอยู่แล้วครับ
แม่ของในหมูคนเจ็บได้ยินคำชี้แจงก็ยังไม่พอใจแหละค่ะเพราะว่าบอกว่าเห็นคลิปลูกชายถูกต่อยตกเก้าอี้แล้วใจสลายเลยนะคะแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะยอมรับผิดบอกว่าเดี๋ยวขอโทษก็ตามเนี่ยนะคะแต่ว่าพอลูกได้รับบาดเจ็บก็ขอดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะส่วนการเจรจาไกล่เกลี่ยค่าทำขวัญเนี่ยตอนนี้ยังคุยกันไม่ลงตัวเลยค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ